เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet เหมือนเดิมนะครับผม และวันนี้ที่เห็นอยู่หน้านี้ก็คือเราจะมารีวิวแพ็คสินค้านะครับผมแพ็คที่เราจะรีวิวก็คือแพ็ค Congo Discovery Pack นะครับผม เราจะมาดูว่ามันได้อะไรบ้างนะแพ็คคองโก719 บาทนะครับผมของ mobile จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดของ mobile คูณ2นะครับของ mobile น่าจะ 1,400 หรือ 1,500 บาทนะครับผมต่างกันขนาดนั้นเลย นะสิ่งที่จะได้ก็คือ Premium Account นะครับ30 วัน ได้เหรียญทอง 20 เหรียญ ได้เงิน 100,000 นะครับผม ได้เบ็ดหน้าดิน 2 คันนะครับแบกน้ำหนักได้37 โล อันนี้ไม่ใช่มันอันข้างล่างไม่ใช่หน้าดินข้างล่างเป็นเบ็ดทุ่นนะครับผมแบกได้38 กิโล ได้ลอกอีก2ตัวนะครับผมลอก37กับ36กิโล ได้เรือ1ลำนะครับผมแกรี่สกอตดราโก้ดาโคโบท แล้วก็ได้เอ็นที่แบกน้ำหนัก36กิโล38กิโล2ม้วน3ม้วน แล้วก็ได้ leader นะครับผม เต็มเลยได้ leader 1 2 3 4 5ได้ leader 6อันนะครับผม leader น้ำหนัก37กิโล36กิโลแล้วก็38กิโลนะครับ ได้ bobber ด้วยได้ทุ่น ไอ้พวกนี้ก็คือของปลีกย่อยต่างๆนะครับได้ตะกัว175กรัม ซื้อเอาก็ได้ไม่กี่บาท นี่ไงได้ กระดิ่งแบบพิเศษนะครับผมในร้านก็มีขาย20ไอ้บ้า แล้วก็ได้ตัวเบ็ดพึบพับมากมายได้เบ็ดปลาคาร์ฟเบอร์7นู่นนี่นั่นนะครับผมได้เหยื่อเป็น อะไรอะตับไก่ ได้เนื้อนะครับผม20อย่างละ20เองอะ ได้ปลาสับ20ได้เนื้อนู่นนี่นั่น ได้ตับหมูด้วยเป็นไงล่ะ แล้วได้อาหารกระป๋องเหยื่อได้สมอง ควายเหรอ buffalo เนี่ยสมองควายเหรอมันเหมือนสมองปะวะ kidney คืออะไรวะ ปอดอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ได้ small tilapia ได้เหยื่อปลานิล20นะครับ ปลาอะไรมันจะกินปลานิลวะ หุยได้แมงสาบ <laughs> ได้ African Giant Water Bug นะครับผมมันคือแมงดาน้ำบ้านเรานะครับแมงดานา ตำน้ำพริกอร่อยมาก ได้กระชัง420กิโล ได้ mark อีก25อัน แล้วก็อะไรพวกเนี้ย อ๋อได้ตั๋ว ไปคองโก30วันได้ เขาเรียกอะไรนะใบอนุญาตคองโกอีก30วัน ถ้าถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มนะครับและความคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะถ้าคุณเงินเหลือใช้หรือว่าเจียดเงินมาซื้อได้ก็ดีครับผมถือว่าสนับสนุนเกม แต่ถ้าเงินไม่พอไม่เหลือใช้จริงก็ไม่ต้องซื้อก็เล่นแบบปกติก็ได้ครับ จริงๆเราซื้อได้ตั้งแต่เวลแรกๆเลยนะเพราะว่ามันให้ทุกอย่างที่พร้อมที่จะเวลที่นั่นเวลที่คองโกนะครับที่แม่น้ำ คองโกได้แล้วนะครับครบเซต นะเพียงคุณใช้เงินซื้อ ทุกอย่างก็จบ แล้ววันนี้ผมก็จะมาซื้อด้วยนะครับผม Fishing Planet Congo Discovery Pack 719 บาทจัดไป ซื้อให้ตัวเองสิจะไปส่งให้ใครล่ะ โอเคครับหลังจากเราซื้อเสร็จนะครับในหน้าเกมนะ มันก็ไม่ขึ้นในทันทีนะเราต้องออกเข้าใหม่ทีหนึ่งนะครับผม เราถึงจะได้แพ็คมาเป็นกล่องลังแบบนี้นะครับแล้วก็กดเคลมเข้าไป เอาละครับแล้วก็มาเจิมตัวแรกกันนะครับผมที่คองโกนะ ใช้ลูกปลานิลตกนะครับแล้วก็ เบ็ดเบอร์6นะ ไม่เข้าเลยครับผม ค่อยๆเข้ามาแล้วครับ เรามาดูปลาตัวแรกของบ่อนี้ซิจะเป็นยังไงคุ้มกับแพ็คที่เราซื้อหรือเปล่า ปลาอะไรอะ ปลาอะไรอะทำไมตึงจังล่ะเพื่อน เหมือนไม่ค่อยใหญ่เลยแต่ทำไมตึงจัง มาแล้วครับมาแล้ว ตัวอะไรอะ โอ้เหมือนปลา tiger goliath โอ้ goliath ครับผม goliath fish ครับ เป็นปลา ดูปลาเป็นปลาโบราณอีกชนิดหนึ่งนะ เอาหมุนไม่ได้ อยู่บนเรือหมุนไม่ได้โอเคประมาณนี้ ตัวแรกของบ่อนี้ครับเป็น trophy goliath นะครับ โอเคครับเรามาตกหน้าดินกันบ้างนะครับผมดูนี่จะเอาปลาขึ้นไหวไหมถ้าไม่ใช้เรือแล้วเข้าแล้วเนี่ย หนืดเลย จะมีชนิดใหม่มากินบ้างไหมเนี่ย คราวนี้อะไรอ่ะ ผมไม่ได้ปรับเบรก อันนี้เบาจัง หรือปรับได้ไหม อุ้ยอ้าขาดแม่งเอ้ย ปรับเลยป้ายครับผมเอ็นขาดไปที ตัวอะไรอะ เหมือนจะเป็นโกไลแอดอีกปะ ปลา tiger โกไลแอดปลาเสือ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ถ้าไม่ใช่เป็น100 โลก็เอาขึ้นอยู่นะ เบ็ดหน้าดิน คันเวล50อะ นี่ขนาดไม่ได้ใช้เรือนะครับ ไม่ใช่คันในแพ็คนะ โกไลแอดอีกแล้ว22 โล โหแต่ได้ XP เยอะมากเลยครับ เงินเหลือๆเลยเงินตัวละหมื่น โอเคนะครับผมแพ็คคองโกนะครับผม ก็จบกันไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ